เอวา ปวรวรรณ ยิ้มสดใสในวันที่รักสะดุด แฟนคลับพร้อมซัพพอร์ตเพียบ เรียกได้ว่าไม่ปล่อยให้สงสัยกันนาน เป็นอันชัดเจนแล้วว่าคู่นี้ได้เลิกลากัน แต่เป็นการจบกันด้วยดี
ยังหวังดี แล้วก็ยังคุยกันอยู่ แล้วก็มีแต่ความรักดีๆให้กันค่ะ
แต่ดูจากสีหน้าและแววตาแล้ว พร้อมด้วยทัศนคติของผู้หญิงคนนี้ ก็เป็นการมองโลกในแง่ดี ไม่ว่าร้ายให้ใคร
เป็นผู้ชายที่ดีมากๆ ในชีวิตเอวา ยังไม่เคยเจอใครที่ดีเท่าพี่เนทเลยจริง
เห็นได้ชัดเลยว่าเอวาได้รับพลังใจดีๆจากคนรอบตัว แม้ว่าหัวใจจะเจอจังหวะสะดุดรัก แต่รอยยิ้มของสาวเอวานั้นก็ยังคงเปล่งประกายสดใสเช่นเคย มีเพื่อนหญิงพลังหญิงโอบล้อมรอบตัว โมเมนต์ตอนที่อยู่กับเบสคำสิงที่บ้าน ดูหนังเมาท์มอย ตามภาษา feel เพื่อนสาว บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ
คิดถึงทุกลมหายใจ และมีแค่
หรือตอนที่ไปกินข้าวด้วยกัน โมเมนต์ฮาๆจะเกิดขึ้น เปิดศึกแย่งกันจ่าย งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็ชื่นชมความเป็นเพื่อนซี้ระหว่างเบสและเอวา ที่ช่วยกันเติมเต็มพลังบวกฉบับสาวโสด
Come back in. That's my best friend. She a real bad bitch, drive her own car.
ความเคมีเคใจของสองสาวก็สดใสน่ารักที่อยู่ด้วยกันแล้วใจฟู จนหลายคนอดเอ็นดูไม่ได้ คอมเมนต์ชื่นชมถึงมิตรภาพที่แสนพิเศษที่ทั้งคู่มีให้กัน พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับเอวา ผ่านพ้นช่วงเวลาหนักๆไปได้ด้วยรอยยิ้ม เรียกได้ว่าโสดก็ไม่มีเหงา เพราะว่ามีเพื่อนเคมีตรงกันอยู่ข้างๆ ซึ่งหากใครที่ติดตามเอวาอยู่ก็จะรับรู้ได้ว่าเธอเป็นคนที่เอาใจใส่ทุกคน ด้วยความเป็นธรรมชาติ ทั้งยังคอยเป็นพลังบวกที่ใครอยู่ใกล้แล้วบอกเลยโลกสดใสขึ้นเยอะ ที่ช่วยเติมเต็มหัวใจคนรอบข้างอยู่เสมอ นับเป็นอีกหนึ่งสาวที่ภายในตัวมีพลังคิดบวกอยู่มหาศาลเลยทีเดียว เพราะว่าเธอนั้นได้รับการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวอย่างเสมอ เติบโตมาท่ามกลางความอบอุ่น ซึ่งบุคคลต้นแบบที่สั่งสอนเอวาอยู่เสมอ นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ยังมีอากง ที่เป็นบุคคลสำคัญที่เป็นต้นแบบทำให้เอวา มีจิตใจที่ดีอ่อนโยนชอบช่วยเหลือสังคมอยู่บ่อยๆ ยิ่งได้เห็นออกมาทำคอนเทนต์ชอบช่วยเหลือสังคม พอยิ่งเป็นผู้ให้ยิ่งสุขใจไม่เกินจริง ซึ่งเอวาก็ไม่ใช่แค่คุณหนูหมื่นล้านที่ร่ำรวยอยู่แล้ว แต่แบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเอวามักจะแบ่งปันน้ำใจอยู่เรื่อยๆ ซึ่งสิ่งที่เอวาทำนั้นมันมากกว่าแค่คอนเทนต์ แต่ยังช่วยทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกมีคุณค่า
อย่างที่บอกมันทำให้ชีวิตเรามีคุณค่านะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนมนุษย์ทุกคนก็คือเพื่อนร่วมโลกหมดเลย เราก็อยากช่วยเขาให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
เรียกได้ว่าน้ำใจไม่มีที่สิ้นสุดนับว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่มีต่อใจของความสุขจากการให้ เพราะว่าการให้ไม่ได้เพียงแค่ช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก แต่ยังช่วยมอบรอยยิ้มและคืนความสุขใจให้กับตัวเอง ยิ่งกว่านางฟ้าก็คือเอวาเนี่ยแหละค่ะ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่สะท้อนตัวตนของผู้หญิงคนนี้ ที่ไม่ใช่แค่สวยจากภายนอก แต่ยังสวยจากภายในอย่างถ่องแท้ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนๆถึงจะรักและเอ็นดูเธอ เพราะเอวาไม่เคยหยุดเป็นความน่ารักให้กับใครอีกหลายคน มีแต่ความสดใสและเสียงหัวเราะอยู่เสมอ เชื่อว่าเหตุการณ์รักสะดุดอาจจะเป็นเพียงแค่บททดสอบ เอวาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆ ส่วนเรื่องการ return รักนั้นก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต